สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมเพิ่งวิ่งออกกำลังกายรอบคูเมืองเสร็จเมื่อกี้นี้เอง แล้วก็แวะมาพัก เหมือนเหมือนเดิมนะฮะ ฮะ วันนี้กาดสวนแก้วค่อนข้างคนคึกคักหน่อย ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ ปกติจะเงียบเงียบ แต่วันนี้รู้สึกจะมี ลูกค้าที่มา นั่งพักผ่อนนะฮะ เยอะหน่อย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความใฝ่ฝันของตัวเองดีกว่านะ ว่าเออเราเคยอยากเป็นอะไรนะฮะ อยากทำอาชีพอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้ผมไม่เคยเล่าให้คนอื่นฟังเลยนะฮะ เพิ่งจะมาพูดในรายการนี้โดยเฉพาะเลย ก็คือ เมื่อก่อนเนี้ยผม อยากตั้งใจอยากเป็นนักข่าวนะครับ นักข่าวในที่นี้ ผมตั้งใจว่าผมจะเป็นนักข่าวที่อยู่ฝ่ายความถูกต้อง คือไม่ได้เลือกข้าง ใดข้างหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิด เสนอข่าว ก็ จะดูความถูกต้องเป็นหลัก ไม่ใช่ว่าเห็นสิ่งไหนไม่ถูก แล้วไปอวยเงี้ย มันก็ผิดจรรยาบรรณใช่ไหมฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เข้าใจนะว่าอาชีพนักข่าวเนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงเหมือนกันนะ อันตรายนะ อาจจะโดนลูกหลงง่ายๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็อาจจะโดนฟ้องง่ายๆ ยิ่งกฎหมายสมัยนี้นะนะ จะฟ้องกันง่ายมากเลยนะ เหมือนกับเล่นขายของอะนะ เดี๋ยวก็ฟ้อง เหมือนกับเด็กๆอะ อย่างเดี๋ยวไปฟ้องครูอังคณาอะไรประมาณนั้นเลย เมื่อก่อนไม่มีนะฮะ กฎหมายแบบนี้นะ แต่นี้นี่ผมไม่เข้าใจว่าใครมันเป็นคนคิด อยากรู้เหมือนกันนะฮะ ทำให้ปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมากพอสมควรเลย ดังนั้นผมก็เลยว่าอาชีพนักข่าวเนี่ยค่อนข้างที่ที่จะเสี่ยงก็เลยต้องระวังตัวนิดหนึ่งนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ เคยใฝ่ฝันที่อยากจะเป็น ผู้นำเสนอข่าวหรือนักข่าว ทางช่องทีวีนี่แหละ ข่าวที่ผมชอบก็คือข่าวพวก อาชญากรรม นะหรืออุบัติเหตุต่างๆเนี่ยแล้วก็ ข่าวนำเสนอในเรื่องที่ถูกต้องในสิ่งที่ถูกต้องต่างๆ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีการสอดแทรกเข้าไปในคลิป YouTube บ้างนะ หากท่านใดที่ ชมคลิปผมตั้งแต่ต้นจนจบจะรู้ว่าผมพูดอะไร แต่ว่าท่านใดที่ดูแต่หัวนะครับนะดูแต่หัวคลิปเนี่ยไม่ยอมดูจนจบเนี่ย ก็จะไม่รู้ว่าผมพูดอะไรไว้บ้างนะผมจะสอดแทรกข้อคิดนะฮะทุกคลิปเลยนะข้อคิดที่เป็นประโยชน์นะครับมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมเรานั่นแหละ ผมจะพูดไว้ตลอด แทบทุกคลิปเลย ยังไงก็ลองติดตามให้จบนะฮะคลิปผมเดี๋ยวนี้ พยายามทำให้ไม่ให้มันยาวมากเกินไปอ่ะผมก็รู้ว่าคนสมัยนี้เขาไม่ดูคลิปยาวๆกันแล้วคือมันมันเสียเวลานะพูดง่ายๆนะไม่ทราบว่าท่านผู้ชมอะฮะ มีความใฝ่ฝันอะไรก็นำมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ อาจจะนำมาแชร์ประสบการณ์ใต้คลิปได้นะครับ โอเค สั้นๆแค่นี้แล้วกันเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ